สวัสดีครับ ฟุตบอลไทยลีกเย็นวันนี้ คือวันที่ ยี่สิบเก้า กันยายนนะครับ จะเป็นการพบกันระหว่าง บี จี เปิดบ้านพบกับลำพูนวอริเออร์ ซึ่งสถิติเคยพบกัน สาม แมตช์ล่าสุดนะครับ บี จี ชนะ สอง ครั้ง และลำพูนวอริเออร์ชนะ หนึ่ง ครั้ง โดยย้อนไปเมื่อวันที่ สิบเอ็ด เดือนกุมภาพันธ์ ลำพูนวอริเออร์เอาชนะ บี จี สามต่อศูนย์ เกมไทยลีก และวันที่ แปด เดือนกุมภาพันธ์ เกม เอฟ เอ คัพ บี จี เอาชนะลำพูนวอริเออร์ หนึ่งศูนย์ และวันที่ เก้า เดือนกันยายน ปีที่แล้วนะครับ ในเกมไทยลีก บี จี เอาชนะลำพูน หนึ่งต่อศูนย์ สิบเอ็ด ผู้เล่นที่คาดว่าจะลงสนามสำหรับ บี จี ในวันนี้นะครับ คือระบบ สาม ห้า สอง ผู้รักษาประตูฉัตรชัย กองหลัง สาม คน ชนภัทร จักรพันธ์ ชินภัทร กองกลาง ห้า คน มีพิธิวัฒน์ อวเรศ สารัตน์ สันติภาพ และชนาทิพย์ทำเกมลุก กองหน้า สอง คน เจนลบจับคู่กับแพทริก กูตับสัน ทางด้านฝั่งทีมเยือนอย่างลำพูนวอริเออร์ ใช้ระบบ สี่ สาม สาม โดยอเล็กซานเดอร์ กามา วางนนท์ม่วงงามเป็นผู้รักษาประตู มีชัยวัฒน์ ซิสโซโก้ วิทวิน และมิก้า กองกลาง สาม คน อัครพงษ์ ออสมาน บวร กองหน้า สาม คน มีซิโรด เจนนิส มูนิโล และหม่องหมอนลวินนะครับ โดยคู่นี้จะแข่งขันกันในเวลา หกโมงเย็นของวันนี้นะครับ คือวันที่ ยี่สิบเก้า เดือนกันยายน โปรดติดตามกันได้ครับ และในเวลาหนึ่งทุ่มตรงเป็นคู่ใหญ่บิ๊กแมตช์ระหว่างทีมอันดับหนึ่งพบกับทีมอันดับสอง คือแบงคอกยูไนเต็ดปะทะกับบุรีรัมย์ยูไนเต็ด ห้ามพลาดโดยประการทั้งปวงนะครับ โดยสถิติ ห้า แมตช์ที่พบกันล่าสุด แบงคอกยูไนเต็ดชนะได้ สอง ครั้ง ส่วนบุรีรัมย์ยูไนเต็ดชนะ สาม ครั้ง เมื่อวันที่ ห้า เดือนสิงหาที่ผ่านมานะครับ บุรีรัมย์ยูไนเต็ดแพ้แบงคอกยูไนเต็ด ศูนย์ต่อสอง ในเกมไทยแลนด์แชมเปี้ยนคัพ และวันที่ ยี่สิบแปด เดือนพฤษภา เกม เอฟ เอ คัพ แบงคอกยูไนเต็ดแพ้บุรีรัมย์ยูไนเต็ด ศูนย์ต่อสอง วันที่ สี่ เดือนเมษาในเกมไทยลีก แบงคอกยูไนเต็ดชนะบุรีรัมย์ยูไนเต็ด สี่ต่อสาม วันที่ ยี่สิบสอง เดือนกุมภาพันธ์ เกมไทยลีกคัพ แบงคอกยูไนเต็ดแพ้บุรีรัมย์ยูไนเต็ด ศูนย์ต่อสาม วันที่ สามสิบ เดือนตุลา ปีที่แล้วนะครับ เกมไทยลีก บุรีรัมย์ยูไนเต็ดชนะแบงคอกยูไนเต็ด หนึ่งต่อศูนย์ สำหรับเจ้าบ้านทรูแบงคอกยูไนเต็ดน่าจะมาในระบบ สี่ สาม สาม ผู้รักษาประตูปฏิวัติคำไหม แบ็กซ้ายพีรพัฒน์ คู่เซนเตอร์เอเวอร์ตัน สุพรรณ แบ็กขวานิติพงศ์ กองกลางทศวรรษ ธิติพันธ์ ปกเกล้า กองหน้า มามูด มอต้า และลุงรัต ทางฝั่งทีมเยือนอย่างบุรีรัมย์ก็จัดเต็มเช่นกันนะครับ ในระบบ สี่ สอง สาม หนึ่ง ผู้รักษาประตูศิวรักษ์ แบ็กซ้ายสัสลักษ์ พันษา ดิออนคู แบ็กขวาสุพร ปิณกาตโพ กลางรับสองคนธีรทรจับคู่กับรัตนากร กองกลาง รามิล โกลัน ทวัชชัย และกองหน้าดุมบูย่า สำหรับคู่นี้จะแข่งขันกันในเวลาหนึ่งทุ่มตรงของวันที่ ยี่สิบเก้า กันยายนนะครับ โปรดติดตามให้กำลังใจกันด้วยครับ ถ้าหากว่าชื่นชอบคลิปนี้ช่วยกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องตี๋ปั้นเพจด้วยครับ สำหรับวันนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ